ผมกำลังเตรียมการการแสดงครั้งสำคัญ วันนี้พรสวรรค์การแสดงของผมจะได้เป็นที่ประจักษ์ในที่สุดแต่ยายแคร์นั่นกระชากหนวดปลอมของผมไปแล้ววิ่งไปที่ห้องแต่งตัว เธอเอาหนวดของผมไปทำอะไรกัน เธอจะรับบทเป็นผู้ชายหรือไง ผมไม่แปลกใจเลยสักนิดเพราะเธอนั้นเหมือนทอมซะขนาดนั้น ผมวิ่งตามเธอไป แต่ก่อนผมจะตามไปทัน เธอก็ล็อกประตูใส่หน้าผม ไม่นะ ไม่ใช่ตอนนี้สิ ผมทุบประตูอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ไม่มีใครได้ยิน จบกัน ผมลืมเรื่องความฝันผมไม่ได้เลย ตั้งแต่สมัยเด็กผมอยากเป็นนักแสดงมาตลอด ผมเรียนในกลุ่มละคร และอาจารย์มักจะชมผมเสมอ แต่ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่า ผมมาจบอยู่ที่โรงเรียนประจำนี้ได้ยังไง ผมไม่พอใจเลยสักนิด เพราะที่นี่เขารับแต่ผู้หญิงเท่านั้น แต่ผมเข้ามาได้เพราะว่ามีเส้นสาย เรื่องมีอยู่ว่าคณะแสดงละครประจำท้องถิ่นได้โปรดิวเซอร์สุดเจ๋งมาสะดุดตาเข้า นี่เป็นโอกาสของผม และในที่สุดพวกเขาก็มาชมการซ้อมใหญ่ของการแสดงของพวกเราโรมิโอและจูเลียต ถ้าหากพวกเขาชอบการแสดงของพวกเรา เราน่าจะได้รับเชิญไปแสดงที่โรงละครจริง และจากนั้นชื่อเสียงก็อยู่ไม่ไกลแล้ว ผมทุบประตูอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงจนกระทั่งสาวทำความสะอาดคนหนึ่งออกมา ผมรีบวิ่งไปที่หลังเวที ถ้าผมไปถึงรอบสุดท้ายได้ล่ะ แต่ทั้งคณะตอนนี้กลับบ้านกันไปหมดแล้ว เป็นเพราะผม การแสดงเลยถูกยกเลิก ผู้หญิงคนอื่นๆในคณะวิ่งมาต่อว่าผม ผมกลายเป็นคนที่ถูกแกล้งเสมอ เพราะผมเป็นผู้ชายคนเดียวในโรงเรียน มีเพียงนักเรียนเกรดเฉลี่ยระดับ เอ อย่างซาร่าพูดเงียบๆขึ้นมาว่า ผู้ตัดสินจะกลับมาใหม่ในการซ้อมครั้งหน้า และผมยังมีโอกาส ผมถอนหายใจอย่างโล่งอก และผมก็นึกได้ว่าใครเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดนี่ ในตอนนั้นผมโกรธมาก และผมจึงรีบวิ่งไปหาผอ.ซึ่งเป็นแม่ของผมเอง และเล่าให้เธอฟังทั้งหมดให้แคร์โดนไล่ออกจากกลุ่มแสดงจากการกระทำของเธอ จากวันแรกที่เข้าโรงเรียนยายเด็กเกเรนี้มาก่อกวนผมโดยตลอด ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงเกลียดผมขนาดนี้ อย่างไรก็ดี ผู้หญิงคนอื่นไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่เช่นกัน ผมเป็นเด็กผู้ชายคนเดียวในโรงเรียน แถมยังมีพรสวรรค์อีก พวกเขาต้องอิจฉาผมกันแน่ๆ ผมเลยเดินไปที่โถงทางเดิน เด็กผู้หญิงทุกคนทำเหมือนเป็นหน้าที่ที่ต้องเรียกล้อเลียนผมกัน แต่ผมไม่แคร์หรอก ผมมีเป้าหมายเดียวเท่านั้นในชีวิต คือการเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ผมไปถึงห้องผอ.ในที่สุด แต่เมื่อผมได้ยินเสียงคนร้องไห้จากในอีกฝั่งของประตู ผมแอบฟัง เป็นแคร์นั่นเอง ทำไมเธอถึงมาถึงก่อนผมได้กันนะ ผ่านเสียงร้องไห้นั้น เธอบอกว่าเธอเสียใจจากการที่ไปก่อกวนการซ้อม แต่ทั้งหมดนั่นเกิดจากการที่ผมไปแกล้งเธอก่อน ยีคนโกหกเอ้ย ผมพุ่งเข้าไปในออฟฟิศและตะโกนว่าแคร์ว่าโกหก เธอขังผมไว้โดยเจตนาชัดๆ แม่ผมทำหน้าเบื่อหน่าย เธอไม่เชื่อแคร์และบอกว่าด้วยลักษณะนิสัยของเธอไม่มีทางที่เธอจะยอมให้ใครมาแกล้งได้แน่ๆ แต่เธอก็หันมาและบอกผมว่าผมก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกัน ที่ผมมาเพื่อร้องเรียนและไม่ยอมแก้ปัญหา ผมรู้สึกเจ็บใจมาก เป็นการลงโทษแม่ผมสั่งให้แคร์และผมทำความสะอาดโรงแสดงละคร และต้องเริ่มในทันที แคร์และผมเริ่มทำงานอย่างเงียบๆ ผมมีอะไรต้องพูดอีกเยอะ แต่จู่ๆ แคร์ก็บอกให้ผมไปที่ตู้เก็บเสื้อผ้า โอเค ไม่มีปัญหา แต่พอผมไปถึงที่ตู้เก็บเสื้อผ้า จู่ๆมันก็เริ่มล้มลงมาโครมใหญ่ โชคดีที่ผมหลบได้ทัน ทำอะไรของเธอน่ะ ผมตะโกนถาม แต่แคร์ดันตอบมาแค่ว่า ถ้าแกแขนหัก คงจะแสดงไม่ได้สินะ เธอปิดประตูเสียงดังและจากไป แคลร์บ้าไปแล้ว ผมต้องหาคนมาแสดงเป็นจูเลียตคนใหม่ และต้องเป็นใครสักคนที่ไม่คิดจะอัดผมไว้ในตู้เสื้อผ้า หลังจากทำความสะอาดเสร็จ ผมไปนั่งอยู่ที่โถงทางเดิน นั่งครุ่นคิดว่าจะหาใครมาแทนที่แคลร์ดี จู่ๆผมเห็นเพื่อนร่วมชั้นของผม ซาร่า ผมอดยิ้มไม่ได้ทันทีที่เห็นเธอ ซาร่าคือผู้หญิงคนเดียวที่เป็นกำลังใจให้ผมมาเสมอ เราเริ่มคุยกัน และซาร่าบอกว่าผมโชคดีที่ได้รับบทเป็นตัวเอก ส่วนเธอนั้นเป็นได้แค่นักแสดงแทนสำหรับบทจูเลียตเท่านั้น เยี่ยมไปเลย โดยไม่ต้องคิดอะไรอีกต่อไป ผมถามออกไปเลยว่า งั้นเธอก็มาแสดงเป็นจูเลียตแทนที่แคลร์สิ ซาร่าจ้องมองผมด้วยความไม่เชื่อ จากนั้นเธอก็พูดขึ้นมาอย่างเขินๆว่านี่จะเป็นไปได้ต่อเมื่อแคลร์ไม่มาแสดงหรือทำชุดหายเท่านั้น เธอถึงจะสามารถขึ้นแสดงแทนได้ ซาร่า เธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆ วันถัดมา ผมแอบเข้าไปในห้องแต่งตัวและเริ่มควานหาชุดของแคลร์ที่จะต้องใช้ในการแสดง ผมต้องแอบขโมยไปเพื่อแคลร์จะไม่สามารถขึ้นแสดงได้ และให้ซาร่าขึ้นรับบทของเธอแทน ในที่สุดผมก็เจอชุดของเธอ แล้วก็รีบออกไปซ่อนที่หลังล็อกเกอร์ ขณะกำลังกลับออกมา ผมมองไปที่โถง และเริ่มเห็นว่าผู้ตัดสินมากันแล้ว วันนี้ทุกอย่างจะต้องออกมา perfect ผมเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อย แต่ยังอดไม่ได้ที่จะแอบดูห้องแต่งตัวของแคลร์ เธอกำลังง่วนหาเสื้อผ้าของเธออยู่ และดูจะโกรธมากเสียด้วย แต่แคลร์บังเอิญเห็นผมที่ประตู เธอเดินมาช้าๆ และคว้าคอเสื้อของผมไว้ ถ้างั้น ฉันจะรับบทเป็นโรมิโอเอง ถอดชุดของนายออกมาซะ เธอกล่าว ไม่มีทาง ผมรีบวิ่งไปที่หลังเวทีเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แคลร์ก็อยู่ไม่ห่างจากผมสักเท่าไหร่ ผมเกือบจะถึงเวที แต่แคลร์ก็คว้าวิกของผมเอาไว้ได้ ทำให้ผมพลาดล้มลงกับพื้น แต่ผมรู้สึกได้ว่าทุกอย่างเงียบไปหมด ผมมองไปรอบๆ เรากำลังถูกจ้องมองโดยกลุ่มผู้ตัดสิน และคนดูภายในโรงละคร เราอยู่บนเวทีแล้ว ก่อนที่ผมจะได้พูดอะไร ม่านก็ปิดลง ไม่กี่นาทีผ่านไป ผมนั่งอยู่ที่หลังเวที และไม่อยากเชื่อเลยว่าทุกอย่างจะจบลงเช่นนี้ ครั้งนี้ทุกคนเห็นว่าเป็นความผิดพลาดของผม จู่ๆ ผู้จัดการที่กำลังโมโหใหญ่ก็เข้ามาที่หลังเวที เขาเริ่มตะโกนว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นการดูหมิ่นคนดูขนาดนี้ เขาเสริมอีกว่าเราได้พลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดของพวกเราไปแล้ว และเขาก็จากไป ผมไม่อยากเชื่อเลย และเช่นกัน แคลร์ก็ดูเหมือนจะช็อกมาก เรารีบวิ่งไปหาผู้จัดการ ทันใดนั้นเราก็เห็นแม่ของผมอยู่ในโถงทางเดินเธอมาทำอะไรที่นี่กัน วินาทีต่อมาแม่ของผมก็ลงไปคุกเข่าขอร้องต่อหน้าเขา ขอร้องให้ให้โอกาสพวกเราเป็นครั้งสุดท้าย ภายใต้ความรับผิดชอบส่วนตัวของเธอ แม่ ผมอุ้มแม่ลุกขึ้น แม่อยากให้เราได้แสดง ผู้จัดการมองแม่ด้วยหน้าตาเหยียด และยังขำเบาๆ โอเค งั้นอาทิตย์หน้าแล้วกัน ผมกระโดดด้วยความดีใจ และขอบคุณแม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกอย่างคงจบกัน ถ้าไม่ได้แม่ช่วยเอาไว้ วันถัดมาเด็กผู้หญิงในโรงเรียนไม่มีใครคุยกับผมเลยสักคน รวมถึงแคลร์ด้วยเพราะการก่อกวนการแสดง ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยสนเรื่องที่ไม่มีเพื่อนหรอกนะ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหงามากๆ ผมยืนอยู่หน้าล็อกเกอร์ของผมขณะที่มีใครสักคนมาผลักผมจากข้างหลัง ผมหันไปดู เป็นแคลร์นั่นเอง ต้องการอะไรอีกล่ะ แต่แคลร์ก็ทำหน้าเขินอาย และบอกว่าเธออยากจะขอสงบศึกชั่วคราวเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายการแสดง เราต้องซ้อมด้วยกัน เธอต้องมีแผนอะไรแน่ๆแต่ในอีกมุมมองหนึ่งทั้งคณะต้องลำบากเพราะการทะเลาะกันของพวกเรา หลังจากนั้นแคลร์กับผมก็จับมือกันและตกลงว่าจะไปพบกันที่ห้องแสดงละครหลังเลิกเรียนมาดูกันว่าเธอจะวางกับดักอะไรไว้คราวนี้ แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นในการซ้อมครั้งถัดไปด้วยราวกับว่ามีคนมาแทนที่แคลร์คนเดิมเธอไม่คิดพยายามจะฆ่าผมในตู้เสื้อผ้าอีกต่อไปและไม่เรียกผมด้วยฉายาด้วยซ้ำเหนืออื่นใดทุกๆการฝึกซ้อมผมก็มั่นใจขึ้นเรื่อยๆว่าแคลร์นั้นมีพรสวรรค์จริงๆทำไมผมถึงไม่สังเกตกันนะก่อนหน้านี้ในช่วงพักวันหนึ่งผมถามแคลร์ว่าทำไมเธอถึงเกลียดผมกันเธอขมวดคิ้วและบอกว่าเธอมักจะรับบทผู้ชายเสมอก่อนหน้านี้และบทโรมิโอนั้นถือเป็นบทในความฝันของเธอเลยแต่นั่นน่ะนะ ผมเผลอพูดออกไปว่าเธอเป็นจูเลียตที่เยี่ยมมากและเป็นผู้หญิงที่วิเศษมากๆเช่นกันแคลร์มองผมด้วยสายตาอ่อนโยนผมมองในตาสีกลมโตของเธอเป็นครั้งแรกในชีวิตชุดที่เธอสวมนั้นเข้ากับเธอได้เป็นอย่างดีหยุดนะผมกำลังคิดอะไรกันอยู่เนี่ยนั่นมันยายทอมบอยแคลร์นะวันก่อนการแสดงจริงเราฝึกซ้อมกันจนดึกและจู่ๆแคลร์ก็เผลอทำบทหล่นผมก้มลงไปช่วยเก็บด้วยความบังเอิญมือของพวกเราถูกกัน ผมขนลุกไปทั้งตัวผมจ้องไปที่ดวงตาของแคลร์ริมฝีปากของพวกเราตอนนี้ใกล้กันมากๆจู่ๆซาร่าก็โพ่งเข้ามาในห้องแคลร์และผมรีบถอยตัวออกจากกันซาร่าจ้องที่พวกเราสักครู่หนึ่งแล้วก็บอกว่าผมเป็นคนโกหกผมสัญญาว่าจะให้บทจูเลียตกับเธอและตอนนี้ผมจะจูบแคลร์เนี่ยนะผมอยากจะไปหาเธอแต่ซาร่าตะโกนว่าเธอจะไม่ให้อภัยผมเด็ดขาดและวิ่งหนีไปแคลร์ถามอย่างเย็นชาว่านายจะยกบทของฉันให้คนอื่นงั้นเหรองั้นทุกอย่างที่นายพูดมาก็เป็นแผนของนายงั้นสินะผมเริ่มอ้างเหตุผลว่าผมเคยอยากให้เป็นแบบนั้นก่อนที่เราจะมาซ้อมด้วยกันก่อนที่ผมจะรู้ว่าเธอวิเศษแค่ไหนแต่แคลร์มองผมด้วยสายตาเกลียดชังและจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำผมอยากจะหยุดเธอไว้แต่ผมรู้ว่าคงทำไม่ได้ขณะที่มองเธอเดินจากไปผมรู้สึกเหมือนมีรูอะไรบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวใจของผมผมนอนไม่หลับเลยในคืนนั้นและมาแสดงด้วยร่างกายที่เหนื่อยล้า ผมอยากเห็นแคลร์เร็วๆ แต่เธอไม่ทักผมสักคำ ซาร่าก็หลบหน้าผมเช่นกันเมื่อผู้กำกับและแม่ของผมสังเกตเห็นผมพวกเขาตะโกนมาว่า ให้ผมอย่าริอาจทำอะไรบ้าๆอีกนะวันนี้แคลร์ยิ้มอย่างว่างเปล่าและบอกว่าเธอไม่สนใจผมเลยสักนิด พวกเขาจะได้หมดห่วงผมมองไปที่โถงทางเดินจากด้านหลังฉากขณะที่ผู้ตัดสินจับตามองเวทีอย่างจดจ่อผมรู้สึกตึงเครียดมือของผมเต็มไปด้วยเหงื่อและม่านก็เปิดออกและการแสดงก็เริ่มขึ้นแคลร์เล่นตามบทของเธอได้ปกติดีแต่ผมไม่สามารถตั้งสมาธิได้เวลาผ่านไปขณะที่ผมมองแคลร์ผมก็ยิ่งรู้สึกเศร้าขึ้นเรื่อยๆผมทำอะไรลงไปกันขณะที่ฝึกซ้อมกันผมได้เห็นมุมที่ต่างออกไปของเธอแล้วผมก็ได้รู้ว่าแคลร์นั้นไม่ใช่ทอมอย่างที่ผมคิดเธอทั้งสุภาพและมุ่งมั่นแคลร์เปิดใจให้ผมแล้วแท้ๆแต่ผมดันทำมันพังจากนั้นเมื่อถึงช่วงที่ผมต้องอ่านบทคนเดียวผมไม่สามารถพูดออกไปได้เลยสักคำผมยืนนิ่งอยู่บนเวทีและนึกขึ้นได้ว่าผมต้องพูดบทออกไปผมสูดหายใจเข้าลึกๆและเตือนคนดูกับผู้จัดการว่าบทของผมต่อไปนี้จะต่างออกไปจากต้นฉบับจากนั้นผมก็หันไปหาซาร่าที่ยืนอยู่หลังเวทีและขอโทษเธอต่อหน้าสาธารณชนผมทำตัวเหลวแหลกและสัญญาว่าจะให้บทกับเธอแล้วผมก็มองไปที่แคลร์มือของผมสั่นด้วยความกลัวและผมก็กล่าวว่าผมขอโทษจากใจจริงที่ทำให้เธอเสียใจและถึงแม้ว่าผมจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปผมอยากจะพูดอะไรสักอย่างผมคิดว่าผมกำลังตกหลุมรักแคลร์ผมขอโทษที่ผมรู้ตัวเมื่อสายไปคำพูดนั้นก้องไปทั่วทั้งห้องจากนั้นทุกอย่างก็เงียบสงบผู้ชมและผู้ตัดสินจ้องมองกัน ด้วยความงุนงง หลังจากชั่วขณะนั้นผ่านไปหยดน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของแคลร์ผมคิดว่าผมทำทุกอย่างพังหมด และจู่ๆเธอก็เข้ามาจูบผม ผู้ชมต่างปรบมือกันเสียงดัง ทันใดนั้นเอง ผมก็เห็นผู้จัดการลุกขึ้นช้าๆจากที่นั่ง หัวใจผมตกไปถึงตาตุ่ม เขาต้องพูดว่ามันเป็นความล้มเหลวแน่ และให้ผมลืมเรื่องความฝันที่จะเป็นนักแสดงไปซะ แต่จู่ๆผู้จัดการก็พูดขึ้นมาว่ามันเจ๋งมาก และได้อารมณ์สุดๆ เราได้รับเชิญให้ไปแสดงที่โรงละครแล้ว นี่มันเรื่องจริงกันเหรอ หลังจากทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ เรายังได้รับโอกาสที่จะมีชื่อเสียงอยู่อีกเหรอ แคลร์และผมกระโดดด้วยความดีใจ ผมเห็นแม่ของผมที่กำลังเช็ดน้ำตา และมองมาที่ผมด้วยความดีใจ ผมกำลังยิ้ม ขณะที่แคลร์จับมือของผมและกระซิบว่า ฉันคิดว่าฉันก็ชอบนายเหมือนกัน และน่าแปลก คำพูดพวกนั้นดูเหมือนจะสำคัญเสียยิ่งกว่าการที่พวกเราได้รับเชิญไปที่เวทีใหญ่เสียอีก และผมก็คิดว่าผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเชคสเปียร์นั้นพยายามจะสื่ออะไรในเรื่องโรมิโอกับจูเลียต นั่นคือคนที่ทะเลาะกันนั้นยังสามารถรักกันและกันได้ และพวกเขาก็สามารถเปลี่ยนตัวเองเพื่อความรักนั้นได้ด้วยเช่นกัน คุณชอบวิดีโอนี้หรือไม่ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนช่องของพวกเราขอบคุณครับ